สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Student Club คลับที่ส่งเสริมให้ทุกคนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ e-commerce ตอนนี้ทุกคนอยู่กับพี่โอปอนะคะ และในบทเรียนที่ 1 เราได้เรียนรู้กันในหัวข้อการซื้อและก็ขายสินค้าออนไลน์บนแพลตฟอร์ม e-commerce และสำหรับบทเรียนที่ 2 วันนี้พี่โอปอจะพาทุกคนไปเรียนรู้ในหัวข้อ การทำการตลาดออนไลน์สำหรับธุรกิจ e-commerce ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ แน่นอนว่าสิ่งสำคัญที่เราจะต้องคำนึงถึงในฐานะผู้ขายที่เปิดร้านบนแพลตฟอร์ม e-commerce นั่นก็คือการทำการตลาดออนไลน์ เพราะว่าการตลาดคือหัวใจสำคัญของการทำธุรกิจ ฉะนั้นวันนี้พี่โอปอจะพาน้องๆไปเรียนรู้ในหัวข้อ 4P หรือว่า 4 ปัจจัยพื้นฐานสำคัญสำหรับการทำธุรกิจค่ะ โดย P แรกมาจาก Product หรือว่าผลิตภัณฑ์สินค้า P ที่ 2 มาจากคำว่า Price หรือว่าราคา P ที่ 3 Place หรือว่าช่องทางการจัดจำหน่าย และ P สุดท้าย Promotion ก็คือการจัดทำโปรโมชั่นหรือว่าการส่งเสริมการขายค่ะ P ที่ 1 Product หรือว่าผลิตภัณฑ์สินค้า คือสิ่งที่เราต้องการจะขายให้กับผู้ซื้อ หรือว่าผู้บริโภค ซึ่งนั่นก็หมายถึงตัวสินค้าของเรานั่นเองค่ะ โดยสินค้าที่ดีควรจะต้องเป็นสินค้าที่มีประโยชน์ ตอบโจทย์การใช้งาน และสร้างความพึงพอใจให้กับผู้ซื้อได้ เพราะฉะนั้นสินค้าที่ดีจึงเป็นหนึ่งปัจจัยที่จะช่วยให้สินค้าของเราขายได้ค่ะ โดยสิ่งที่ผู้ขายจะต้องคำนึงถึงเมื่อลงขายสินค้าบนแพลตฟอร์ม e-commerce มี 3 สิ่งด้วยกันคือ 1. รูปภาพโดดเด่น 2. ชื่อสินค้าค้นหาง่าย และ 3. คำอธิบายต้องดีค่ะ แน่นอนว่าการขายสินค้าออนไลน์ ผู้ซื้อไม่สามารถจับต้องสินค้าได้ ฉะนั้นรูปภาพสินค้าที่โดดเด่นจึงส่งผลต่อการตัดสินใจของผู้ซื้อ รูปภาพสินค้าควรมองเห็นตัวสินค้าชัดเจนและก็สมจริง สีพื้นหลังควรเป็นสีพื้นอ่อนๆ เพื่อทำให้ตัวสินค้าโดดเด่น ทั้งนี้ควรแนบรูปที่แสดงถึงวิธีการใช้งาน หรือว่าข้อมูลสำคัญต่างๆ ของสินค้า เช่น ฉลาก หรือว่าลวดลายของสินค้า นอกจากนี้การใส่คลิปวิดีโอสั้นลงไปด้วย จะช่วยให้ผู้ซื้อมองเห็นรายละเอียดต่างๆ ที่สำคัญของสินค้าได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ชื่อสินค้าที่ค้นหาง่ายก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกัน โดยชื่อสินค้าควรเป็นชื่อที่เรียบเรียงอย่างเหมาะสม อ่านและเข้าใจได้ว่าสินค้าคืออะไร ไม่ควรสั้นหรือว่ายาวจนเกินไป เพราะจะทำให้มองเห็นบนแอปพลิเคชันได้ไม่ครบถ้วน หากมีคำโฆษณาหรือว่าโปรโมชั่นต่างๆ ควรใส่เอาไว้ด้านหน้าสุดเพื่อดึงดูดสายตาของผู้ซื้อ หากเป็นสินค้าที่มีแบรนด์หรือว่ายี่ห้อ ควรใส่ชื่อแบรนด์เอาไว้ด้านหน้าสุดตามหลังโปรโมชั่น เพราะผู้ซื้อส่วนใหญ่มักเริ่มต้นค้นหาสินค้าด้วยการใช้ชื่อแบรนด์เป็นหลัก และที่สำคัญไม่ควรใส่อีโมจิ สัญลักษณ์ หรือว่าแฮชแท็กต่างๆ ลงบนชื่อสินค้า เพราะจะเป็นการปิดกั้นการค้นหา ถัดไปคำอธิบายสินค้าที่ดีก็สำคัญไม่แพ้กับรูปภาพและชื่อของสินค้า ควรใส่คำอธิบายให้ละเอียดและเข้าใจง่าย โดยเฉพาะข้อมูลที่จำเป็นต่างๆ เช่น ขนาด สี วัสดุ หรือวิธีการใช้งาน เพราะคำอธิบายที่ครบถ้วน จะช่วยให้ผู้ซื้อสามารถตัดสินใจซื้อสินค้าได้ง่ายและเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้คุณภาพของรายการสินค้าก็เป็นสิ่งที่ผู้ขายควรให้ความสำคัญเช่นเดียวกันค่ะ โดยผู้ขายควรลงขายสินค้าให้ถูกหมวดหมู่ ใส่คุณลักษณะจำเป็นต่างๆ ให้ครบถ้วน และเพิ่มตัวเลือกหรือตารางไซส์ให้ชัดเจน การลงขายสินค้าให้ถูกหมวดหมู่ จะช่วยให้ผู้ซื้อสามารถค้นหาสินค้าได้ง่ายยิ่งขึ้น นอกจากนี้การใส่คุณลักษณะจำเป็นต่างๆ ของสินค้า เช่น เลขอย.มอก.รวมไปถึงรูปภาพใบอนุญาตการจัดจำหน่าย จะช่วยให้ผู้ซื้อมั่นใจในคุณภาพของสินค้ายิ่งขึ้นค่ะ และถ้าหากเป็นสินค้าที่มีหลายตัวเลือกหลายไซส์ ควรเพิ่มตัวเลือกสินค้าทั้งหมด และแนบตารางไซส์ให้ชัดเจน เพื่อช่วยลดปัญหาการคืนเงินคืนสินค้าที่จะตามมาในอนาคตค่ะ P ที่ 2 price หรือราคา ก็คือมูลค่าของสินค้าหรือเงินที่เราต้องการจากผู้ซื้อเพื่อแลกเปลี่ยนกับสินค้า ผู้ซื้อส่วนใหญ่มักจะเปรียบเทียบราคากับสินค้าที่ได้รับว่าคุ้มค่าหรือไม่ ดังนั้นผู้ขายจึงควรกำหนดราคาที่เหมาะสม ปัจจัยแรกในการกำหนดราคาที่เหมาะสมก็คือการวิเคราะห์ตลาดหรือคู่แข่ง เพื่อไม่ให้เกิดการเปรียบเทียบด้านราคามากจนเกินไป ซึ่ง Shopee มีเครื่องมือที่ช่วยให้ผู้ขายสามารถวิเคราะห์ตลาดและคู่แข่งได้ฟรี เพียงแค่เข้าไปที่เมนู Business Insight เลือกแถบผู้ช่วยการขาย จากนั้นเลือกหมวดหมู่สินค้าและช่วงราคาที่ต้องการ ก็จะสามารถเปรียบเทียบและวิเคราะห์ราคาตลาดได้แล้วค่ะ ปัจจัยต่อมาที่ผู้ขายควรให้ความสำคัญนั่นก็คือกลยุทธ์ในการตั้งราคาสินค้าเพื่อไม่ให้ขาดทุน และมีกำไรเพียงพอในการจัดโปรโมชั่นส่งเสริมการขาย โดยสิ่งที่ผู้ขายจะต้องทราบก็คือต้นทุนสินค้าและกำไรที่ต้องการเพื่อที่จะตั้งราคาขายค่ะ อันดับแรกผู้ขายจะต้องคำนวณต้นทุนให้ครบทุกด้าน โดยแบ่งเป็น 1. ต้นทุนสินค้า หมายถึงค่าสินค้าที่รับมา รวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆ ในการแพ็ค แล้วก็ค่าจ้างพนักงาน 2. ต้นทุนแพลตฟอร์ม คือค่าธรรมเนียมต่างๆ ที่ร้านค้าจะต้องจ่ายให้กับแพลตฟอร์ม E-commerce เมื่อขายสินค้าได้ เช่น ค่าธรรมเนียมการขาย ค่าธุรกรรมทางการเงิน หรือค่าโปรแกรมส่งเสริมการขายต่างๆ ถ้าหากร้านค้าเข้าร่วม เมื่อทราบต้นทุนที่แท้จริงของสินค้าแล้ว สิ่งถัดไปก็คือการกำหนดกำไรที่ต้องการค่ะ โดยผู้ขายไม่ควรตั้งกำไรต่ำจนเกินไป เพราะอาจจะส่งผลให้ไม่กล้าจัดทำโปรโมชั่นต่างๆ ในภายหลัง หรือไม่มีงบประมาณเพียงพอในการทำการโฆษณาได้ แนะนำให้กำหนดกำไรที่ 30% ขึ้นไปค่ะ เมื่อทราบต้นทุนรวมและกำไรที่ต้องการแล้วก็มาตั้งราคาขายกันค่ะ ถ้าหากใครยังไม่มีสูตรในการคำนวณราคาขาย วันนี้พี่โอปอมีสูตรมาแนะนำค่ะ โดยเราจะเอา 100 คูณกับต้นทุนรวมราคาสินค้าต่อ 1 ชิ้น หารกับ 100 ลบกับกำไรที่เราต้องการโดยมีหน่วยเป็นบาท ก็จะได้ราคาขายสินค้าต่อ 1 ชิ้นค่ะ P ที่ 3 Place หรือว่าช่องทางการจัดจำหน่าย ในที่นี้เราจะหมายถึงการขายสินค้าบนแพลตฟอร์ม e-commerce ค่ะ เพราะอย่างที่เราเรียนรู้กันไปแล้วในบทเรียนที่ 1 ค่ะ ว่าการขายสินค้าออนไลน์บนแพลตฟอร์ม e-commerce อย่าง Shopee นอกจากจะมีเครื่องมือทางการตลาดต่างๆ มากมายแล้ว ยังมีระบบคืนเงินคืนสินค้าที่สะดวกและเป็นธรรม และที่สำคัญคือมีระบบ Shopee การันตี ซึ่งปลอดภัยกว่าการซื้อขายนอกแพลตฟอร์ม และนอกจาก Shopee จะมีฐานผู้ซื้อจำนวนมากแล้วจำนวนของผู้ขายก็มีมากไม่แพ้กัน คำถามคือจะทำอย่างไรให้สินค้าของเราขายได้ ฉะนั้นอาจจะต้องมองย้อนกลับไปดูพฤติกรรมของผู้ซื้อว่าอะไรเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดการสั่งซื้อสินค้า จากผลสำรวจพบว่าจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดการสั่งซื้อสินค้านั่นก็คือการมองเห็นค่ะ และนี่ก็คือ 3 วิธีที่จะช่วยเพิ่มการมองเห็นให้กับสินค้าและก็ร้านค้าของเราอย่างมีประสิทธิภาพ 1. การทำโฆษณาผ่าน Shopee Ad 2. การทำโฆษณาผ่าน Shopee Live และ 3. การทำโฆษณาผ่านสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ Shopee Ads คือการโฆษณาโดยแสดงสินค้าให้ผู้ซื้อเห็นเป็นอันดับต้นๆ บนแอปพลิเคชันของ Shopee โดยจะแสดงผลในหน้าค้นหาเมื่อผู้ซื้อค้นหาโดยใช้คีย์เวิร์ดที่ร้านค้าตั้งค่าไว้ หรือแสดงผลในหน้าสินค้าแนะนำประจำวัน และสินค้าที่คุณอาจจะชอบ Shopee Live Ads คือการโฆษณาไลฟ์ให้กับผู้ใช้งานที่กำลังรับชมและมีแนวโน้มว่าจะสนใจสินค้า โดยจะแสดงผลในหน้ารวมไลฟ์ทั้งหมด หรือหน้าสำหรับคุณ ซึ่งผู้ขายสามารถเลือกเป้าหมายในการทำโฆษณาไลฟ์ได้ ว่าต้องการเพิ่มยอดผู้เข้าชม หรือเพิ่มยอดขาย และสุดท้ายการโฆษณาโซเชียลมีเดียก็คือการโฆษณาสินค้าของเราบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆ ให้กับผู้ใช้งานที่มีแนวโน้มว่าจะสนใจสินค้าค่ะ เช่น การทำโฆษณาบน Google ซึ่งถือเป็นเครื่องมือ Search Engine ที่คนทั่วโลกนิยมใช้งานกันอย่างกว้างขวาง หรือการทำโฆษณาบน Facebook ซึ่งถือว่าเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่คนไทยนิยมใช้งานมากที่สุด P สุดท้าย Promotion หรือการจัดทำโปรโมชั่นและการส่งเสริมการขาย พูดง่ายๆ ก็คือการสื่อสารจากผู้ขายไปยังผู้ซื้อ โดยใช้เครื่องมือทางการตลาดต่างๆ โดยมีจุดประสงค์เพื่อเพิ่มยอดขาย จริงๆ แล้วการจัดโปรโมชั่นส่งเสริมการขายสามารถทำได้หลากหลายวิธีค่ะ แต่วันนี้พี่โอปอมี 4 วิธีที่จะช่วยเพิ่มยอดขายให้กับร้านมาแนะนำค่ะ 1. ก็คือการทำโค้ดส่วนลด 2. ทำโปรโมชั่นค่าจัดส่ง 3. การทำ bundle deal และ 4. การทำ add-on deal ค่ะ โค้ดส่วนลดก็คือการมอบส่วนลดให้กับผู้ซื้อ โดยมีจุดประสงค์เพื่อเพิ่มยอดขายให้กับร้าน เนื่องจากพฤติกรรมของผู้ซื้อสินค้าออนไลน์ส่วนใหญ่ มักจะตัดสินใจซื้อก็ต่อเมื่อมีโค้ดส่วนลด เพราะทำให้รู้สึกคุ้มค่า ฉะนั้นการมีโค้ดติดร้านเอาไว้จะช่วยเพิ่มโอกาสในการขายได้มากขึ้น ซึ่งผู้ขายสามารถกำหนดโค้ดส่วนลดได้ว่าจะลดกี่บาทหรือว่ากี่เปอร์เซ็นต์เพื่อไม่ให้ขาดทุน รวมถึงสามารถกำหนดยอดซื้อขั้นต่ำที่ผู้ซื้อจะต้องจ่ายเพื่อมีสิทธิ์ใช้โค้ดส่วนลดได้ โดยโค้ดส่วนลดแบ่งออกเป็น 2 แบบคือ 1. โค้ดส่วนลดร้านค้า ใช้ได้กับสินค้าทุกชิ้นในร้าน และ 2. โค้ดส่วนลดสินค้าใช้ได้เฉพาะกับสินค้าที่ร้านค้ากำหนด ทั้งนี้ร้านค้าสามารถสร้างโค้ดแบบใดแบบหนึ่ง หรือทั้งสองแบบติดร้านเอาไว้ก็ได้ โปรโมชั่นค่าจัดส่งก็คือการมอบส่วนลดค่าจัดส่งให้กับผู้ซื้อ โดยร้านค้าสามารถลดค่าจัดส่งเป็นบางส่วนหรือทั้งหมดให้กับผู้ซื้อก็ได้ แต่แนะนำให้ทำโปรโมชั่นค่าจัดส่งเป็นขั้นตามยอดคำสั่งซื้อเช่น ซื้อสินค้า 100 บาท รับส่วนลดค่าจัดส่ง 10 บาท ซื้อสินค้า 200 บาท รับส่วนลดค่าจัดส่ง 20 บาท และซื้อสินค้าครบ 300 บาทส่งฟรีเป็นต้น เพื่อกระตุ้นให้ผู้ซื้อซื้อสินค้าเพิ่มขึ้น และเป็นการเพิ่มยอดขายเฉลี่ยของร้านค้าอีกด้วยค่ะ ถัดไป Bundle Deal หรือยิ่งซื้อเยอะยิ่งคุ้มค่า ก็คือการจัดโปรโมชั่นซื้อสินค้าแบบเป็นชุด โดยเมื่อผู้ซื้อซื้อสินค้าครบตามจำนวนที่ร้านค้ากำหนดก็จะได้รับส่วนลดค่ะ เช่น ซื้อสินค้าครบ 2 ชิ้นลด 30% หรือสินค้าชิ้นละ 35 ซื้อ 3 ชิ้นในราคา 100 บาท เพื่อให้ผู้ซื้อรู้สึกคุ้มค่าและผู้ขายเองก็สามารถขายสินค้าได้มากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ และสุดท้าย Add on Deal หรือช็อปเพิ่มคุ้มกว่า คือการจัดโปรซื้อสินค้าชิ้นแรกในราคาปกติ ชิ้นถัดไปราคาพิเศษ เช่น ซื้อสินค้าที่กำหนดมีสิทธิ์แลกซื้อชิ้นถัดไปในราคา 1 บาท หรือเป็นการมอบสินค้าฟรีเมื่อซื้อถึงยอดที่ร้านค้ากำหนด เช่น ซื้อสินค้าครบ 500 บาทรับของแถมจากร้าน เพื่อให้ผู้ซื้อซื้อสินค้าที่ร้านกำหนด หรือสินค้าที่ร้านต้องการระบายสต็อก และนี่ก็เป็น 4 ปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญสำหรับการทำธุรกิจที่ร้านค้าควรคำนึงถึง Product Price Place และ Promotion หวังว่าทุกคนจะนำเทคนิคต่างๆ ที่พี่ปอแนะนำในวันนี้ไปปรับใช้เพื่อวางแผน ปรับปรุง พัฒนาและต่อยอดธุรกิจอย่างมีประสิทธิภาพกันนะคะ และนี่ก็เป็นเนื้อหาทั้งหมดในบทเรียนที่ 2 การทำการตลาดออนไลน์สำหรับธุรกิจ E-commerce แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้า สวัสดีค่ะ